มึงแลเด็กมันออกปรือเบอร์ว่างนี่มันออกลึงนี่ออกมันเด็กอนุบาลเดียว ซอย 1 2 3เด็กนับหน้าแต่เว้น 1 2 3พอออก 2 3มัน 2 3มันต้องออก แล้วซอย 2 3 7ผิดข้อนี้ 4 3 4 3มันต้อง 7 4 3 5ผิดลาว ผิดเปลือกูผิดทุกวัด แลแต่งั้นไม่ปึงไหนนี่แหละวันนี้หัวเจ้าตื่นขึ้นมาตึง ตกสมา เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ตำบลป่าตองสีขาวยาวประมาณ1 คืบ เอามาถึงไงพอแลแล้วจำได้มึงเป็นหนี้เป็นสินอยู่มั่ง 300,000โอ้ เป็นหนี้ 300,000 ตกส แต่ 2548นู่น กูไปไหนหน่วยตั้ง 300,000นี่ทำไมใจมึงตามกูโกรธมัน ซอยคนเราแต่เงื้อมันต้องลงทุนทำมาหากินกำไรขาดทุนมันเรื่องของอนาคต มึงคิดแล้วคนเรา นี่กันนี่กูก็นึกแล้วมึนเม็ด มันอยู่ที่ดอซะเอ้ยเดยดวง เฮ้ด้วยนางบนล่าไม่เคยวันนี้กูตามมึงจากหัวใจดิพูดความจริงใช่มึงนั่งชื่อเรียนได้จันน้อยดอซะเอ้ยดวง แต่จดหมายมึงแต่เขียนควักรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้กูมึงรู้ไหมกูฉีดยา3 เข็ม คือกูเป็นโรค ความดันนั่นวิตาปว่าทำไรกิจไรไม่ได้เหมือนใจเลยถึงความดันขึ้นเลือดขึ้น เจ็บปวดฉีดยา3 เข็ม จดหมายไหนแต่มึงควักก็มานะ ป้าไปไอ้พ่อที่โรงเรียนบ้านน้องเปลียงอ่านแกกับเปล่าบัดหัวยิกยิก อ่านออกแล้วพี่เต๋ก็แต่แปลความหมายไม่ถูก กูอ่านจนจำได้ มันไม่ความมาเปลือแต่มึงเขียนว่าเปลือบรรทัดแรกตื้อตื้อปื้อรู ต่อถือโตทื่อปอปื้อ ต่อถือโตทื่อโตทื่อปอปื้อเรารู้ตื้อตื้อปื้อรูไอ้ร้อย อ๋อคุยเขียนว่าตึงเตงเผื่อนรักอะโต้ย ตื้อตื้อปื้อรูมึงเขียนว่าตึงเตงเผื่อนรัก แล้วบรรทัดต่อไปได้นึบจิวเนื่องจาก บือกึนบ้านกู ตึกนอกองทำนมโค ชื่อวือยุยจึงขอยืมลองกองและกูดอ่ะ กูทำนมโคมึงป้าและกูดมากูดเปล่ากิน แล้วมึงจบจัดเนย จะไม่คนเราเล็กๆแต่เงอบ้านน้องเพียงป้ารางจางนอนมึงก็รู้บ้านยังตำบลว่า20 เลือดลัง กูจันนั้นไม่ชุ่งจริงเลยแต่ปีที่เรียนนั้นพอได้ ในบันเปลือได้พอช่องแต่ปี7ในพอช่องปี7ไม่ความบันเปลืออยู่พอช่อง7 ปี แล้วป.5 ป.3 ป.4 ไม่ไป ไปโรงเรียนพักถึง ป.6 ดู แต่โรงเรียนขึ้นมานั่ง ป.2 7 ปี 7 ปี ตก ไม่ ตกก็ลงกลับ ป.1 แล้ว เออ จริง ตื้อตื้อปื้อรูมึนหมด แล้วเวลาก็เชิญร้องเพลงร้องไรนี่ไม่จำเป็น มึงอย่าร้อง เด็กมันหัวเราะ อันวันก่อนวันเลี้ยงฉลองตำแหน่ง ผอ. บ้านหนองเพรียง แล้วมึงไปร้องเพลง มึงเห็นไหม พวกลูกหลานไอ้บ่าวหนูพลัดมาอีนอนเลย มันหัวเพลงมึงไอ้หนู กินนมจาก นมจากหลุดออกทางมูกหัวมึง เพลงไอ้ไหร ก็เขาก็นี่แต่ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น หนังสือไม่รู้ก็อู้กูยัง ตัดยางกลางคืนกูจำเอา เพลงไอ้ไหร เพลงของเพลิน พรหมแดน ชื่อเพลงไอ้ไหร กากาและกาและกาและขน ไอ้ไหรวะ ให้เพลงเพลิน พรหมแดนนานแล้ว ชื่อเพลงว่ากากาและกาและกาและขน ไม่เคยได้ยิน ในร้องเพลงร้องแลดิ คุยกว้างแล เห็นเด็กมันหัวกันแม่เอ้ย เด็กมันรู้นะ วังนี้รำวงย้อนยุค เพลงเวียนครกแล้วก็ยัง นึ่งร้อยกูกว้างแลดิ ไอ้กากาคนคน ขอดนตรีหน่อยน้อง กากาและกาและกาและขน เพลงนี้เรามอบให้เกษตรกรทุกท่านทุกคน ผู้ที่หวังผลจะได้ราคายางพารา ขอให้ได้ดังประสงค์ เชิญฟังกากาและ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 ขน โอ้ รูปพี่ไม่งาม เพราะพี่กากาและกาและขน ผิวกายดำคล้ำ เพราะแดดมันลน พริกประจนชนทุ่ง ในนามีน้ำ หว่านไถดำบนกลางปลูก แดดและฝนล้นอยู่ น้องเอ๋ยอย่าดู พี่เหมือนควาย เดี๋ยว เดี๋ยว หยุด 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 หยุดไว้ตรงนั้นก่อน ใช่แล้ว ถ้าเพลงนี้กูรู้ มันจะมาร้องปันนี้ อันเลยแต่เด็กมันด้วยบ่าวอันพลัดมาอีดอนเลย ฟังเพลงมึง ในขึ้นไหมดิ ขึ้นไหมดิ แล้วมึงรู้มาพรือ ตัดยางกลางคืน ไอ้บ่าวนู้นมันตัดบนควนแล้วมันร้องทุกคืน กูจำหมดแล้ว กูว่าโบไหม มามืดๆ ก็จำได้ ในขึ้นไหมดิ รูปพี่ไม่งาม ตก รูปพี่ไม่งาม ต่อไป เพราะพี่กากาและกาและขน มันแปลว่าอะไร เพราะพี่กากาและกาและขน มันหมายความว่าพรือ แล้วกูทำพรือ กูจำก็มา ไม่ใช่มันร้องปันนั้นกับเพลงนี้ บันเรือ รูปพี่ไม่งาม เพราะพี่ตรากตรำทั้งแดดและฝน ไม่ใช่กากาและกาและกาและขน หน้าว่าตรงนั้นบังต้นแสกูฟังไม่ชัด อ่ะ เดี๋ยวไป บังต้นแจ รูปพี่ไม่งามเพราะพี่ตรากตรำทั้งแดดและฝน ไอ้ร้องเลยที่ รูปหูไปไม่โทกทางนั้น รูปพี่ไม่งามเพราะพี่กากาและกาและคน แต่ต่อว่าพลือแล้วผิวกายดำคล้ำเพราะแดดลนโทกเพราะตรากตรำทั้งแดดและคนผิวกายดำคล้ำเพราะแดดลนตรงนั้นดนดำอีกหนึ่งเหลาต่อไป พลิกผจญจนทุงจนตุงอันหัว จนกันในถุงนั้น แต่เพลงมันว่าเปลือผิวกายดำคล้ำเพราะแดดลนพลิกผจญต้นสู้ไม่ใช่จนถุง ต่อไปในนามีน้ำโทก หวานไทยดำบนค้างพลู <laughs> ไอ้ลงมาแล้วมันรั่วปลัดมาเลยลูกรู้แกตำหน้าบนค้างพลูเพื่อนว่าแกต้องว่านคลานในเจียนเงี้ยเลย นี่มันเปลือเพลงในนามีน้ำว่านไทดำจนปรังปรูเกิด ต้นข้าวต้นกล้าขึ้นปรังปรูไม่ใช่บนกลางพลู ใช้เพลงพอก้อยนี่หานี่ก็พอแรงแหละขี้โกรธนั่นเลย คนเราไอ้หนุ่ยในสังคมปัจจุบันนี่มึงต้องอยู่ไอ้ถูกต้อง เรานี่ตาเท้ากับตารถกับมันตกรุ่นแล้วรุ่นมึงรุ่นกูนี่ต้องกว้างเด็กๆเด็กก็รู้ เงี้ยไม่เวอนี่ นั่งรถก็เปิดไอ้นั่นแหละ ไอ้ PTG ไอ้ PTI ไอ้ไรก็ที่เขาเรียกว่าด้นใจน้อยไปน้อยอันนี้ลูกกูก็หนังกูกับรถ นี่พอไม่ต้องไปเลยไปเดี๋ยวผมเปิดเองนี่นี่เราโยนตรงนี้แล้วอีไปไหนอีไปจังนี่ก็โยงไหนเลยลูกชุมพรสวยกว่ากัน ใช่แล้วพอนู่น ไอ้นั่นไม่ใช่มึงบอกผิดใจ นายได้ยืมตังค์500นะอ๋อ ธนาคารก็อีกฟองแล้วเด้300,000นู้นแหละว่าเจ้าเมียว่าพี่นุ้ยนี่วันนี้วันนั้นแต่เจ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกหยุดบ้านโรงเรียนไม่ไปข้าวสารไม่พอหุงแล้วนั่นกี่คนลูกมึง18เกิด18แต่ลูกค่อยๆมันเกิดเป๊ะ ยิ่งชายกี่คนชายล้วนเพราะชายล้วนใน18เกิดคนแรกชายเนี่ยว่าใช่ไหมพี่นุ้ยเราได้ใจนามสกุลได้ใจไว้แล้วคนแรกคนที่จ้องต้องยิงกูกระบรรจงตำโดยแนบเนียนข้าชายลาว คนที่สาม ต้องยิงชายลาวใช่ชายอาชายชาย17 18ชาย แต่ไม่เอาคนที่19บวกนักไม่ได้ทำเพื่อ มันใช่แล้วมันใช่แล้วมันใช่แล้ว ชายล้วนตั้ง18แล้วกูปอโรงเรียนปิดเสาร์อาทิตย์ถึงเหมือนอีบาตาย ซอยลูกโยกันพร้อมเลยตึงลูกพอเดียวแม่เดียวจริงเนี่ยแต่ว่าความคิด ไม่เหมือนกัน ซอย ลูกกูคนว่าเปลี่ยนผีเผือนแล้วใช่ลูกก้อยแล้วผีเผือนนั่นแหละ มันนั่นจอบมวย มือตื้อมันนั่นเจียงเรียกก้าวเป็นเจียงดนตรีไว้ครูมวย ตี ตีตีมอง ตี ตี ตีมองเต็ดตรอยตีแต่รีรตตอยตตตลลอย ถ้าไม่ไปรับก็ตีตีมองอยู่นั่นแหละ ไอ้ตัวที่สองนั้นมันชอบไก่ชนของมัน เสียงเรียกโทรศัพท์มือถือ เสียงไก่ขัน แต่ถ้าไม่ไปรับขันค่ำ โอ้ ตัวที่สาม ตัวที่สามมันน้องตัวที่สองแหละ รู้แหละ มันเกิดไม่ครบเดือน 8 เดือน ถึงอาจารย์ในวัดทำคาถาชินบัญชรให้สวดของมันนั่น กับมือถือเข้าคาถาชินบัญชร ท่องมา ทิเย ชยมังคโล เตนะ ทานัง อันนี้มึงกินแล้วเอาสามเครื่องนี้ก่อนให้เข้าเพราะ ตี ตี ตีมอง ตี ฉันตะเต ชยมังคตี ที่คุยได้ได้ มันควรปรือเหลือยิงไปปลายหลังๆ ไปกันกดปัน ความเดี๋ยวมันมึน กูเอากล้วยไปให้นกกรงปน ไอ้ไรวะ เอากล้วยให้นกเขา เอาข้าวเปลือกให้นกกรง มั่วเม็ดนี่ นกเขียวควักไว้เก้ง เก้งกูไปนกเขียวใบไม้กันนี่ มั่วทั้งบ้านหมดนี่ ไอ้ตึงเมียงว่าพรือ สนใจนะเรื่องเพื่อน เอาแล้วว่ามึงลาวอ่ะ วังหน้าเหลี่ยมนี่ เมียว่าพี่นุ้ยเออ ข้าวสารหมดแล้ว แม่ยายว่าเราเป็นพ่อบ้านลูกเออ ต้องเลี้ยงดูลูกเมียให้สมบูรณ์ กูยกขึ้นปึ๊ด เอามือชี้ฟ้าว่าข้าพเจ้านายหนูนุ้ย เอาหน้าก้มแลดิน ถ้าลูกเมียไม่มีกิน สารไม่พอใน 4 เดือนนี้ กูจะไม่ชื่อหนูนุ้ยต่อไป เอามือรับลม มาลมพัดมาทางไหน ใช่ อย่าเดินทวนลม ไปทางทิศตะวันออกเฉียงตก นี่เดินพรือแล้วออกเฉียงตก น่าไปพรือกูกัน ถ้ากูเดินไปแล้ว 4 ชั่วโมง ไอ้เท่งกูหาบสารหลบมาบ้าน ปีนี้กินไม่หมด อ๋อ นั่นแหละก็นุ้ย เอ้า กูไม่ใช่คนลึง สารเล็บนก เม็ดเล็กกูไม่เอา หุงยาก สารหอมมะลิ กินมันกลืนวุ่น สำหรับคนที่เขาอยู่ในห้องกินติดแอร์ รู้เรากลืนสารเล็บหอมมะลิ นวลคอไม่ใช่เลย ข้าวลำไย และไข่ แต่สารเลยปีนี้กินไม่หมด สารพระภูมิที่เขาทุ่มให้คนใช้ กูหาบหลบหล่อแล้วกาแดง เมียว่าเขามาแล้วหุง ไปเต็งกินข้าวบ้านเราหุงสารพระภูมิแหม่ม เหลือกันเกลียดกูนี่ เงียบแม่ยายปิดตู้ไม่แลงเลยกับกู น้าเท่งยืมตังค์ 500 ดิ อ๋อ ไหนมึงเป็นหนี้ ธ.ก.ส. อยู่ 300,000 น่ะ มึงยืมไปไหน ที่มาของหนี้สินเกิดขึ้นเมื่อปี 2548 นี่กูจะสมมติว่าถูกฟ้องถูกไรอันกูทนายกูขอช่วยนี่เต็มปลื้อแล้ว เคยทนายนกหวีดเรานี่แหละกูอยากเคย ก็แกช่วยเหลือประชาชนมาตลอด แกปลื้อๆ ก็ให้แกช่วยกูได้เข้าร่างกันนี่ รอยโยนอกมันนุก มันโจได้แล้วกูตุกแล้วนุกธนาคารกับกวงเมียก็ได้ น้าเท่งยืม 500 ดิ แล้วมันหลุดพรือกะ 500 ไอ้ยา เจอเบอร์แล้วมัน 300,000 แล้วมันโตขึ้นแล้วมันปิด แล้วตามปิดเจอแล้วกองจะลากก็ต่อไปสามชั้นแล้วเดี๋ยวก็เหลือหายคนนี้ เล่นกันไปตั้ง นะในเมืองลาวเลยที่เป็นหนี้300,000 ปี2548ได้ดินมรดก12 ไร่ ลาเป็นกรอนว่าจะเงนะบายใจแล้วนี่กูอันนี้บายแล้วกูได้แล้วมึงไงอร่อยเดี๋ยวควังคอเลย ไอ้หนุ่ยมันเสียงดีหนุ่ยนาบ้าบาวีอันนี้โอ้ เป็นเรื่องราวจะเล่าให้เข้าใจ ชีวิตของเรา มันเปลี่ยนแปรผัน แต่ มันเปลี่ยนแปรผัน มึงรู้ไหม ใจ ละหนุ่ยชายันตายแล้ว มันไม่แคล้ว ไม่แน่นอนปี2548ได้ดินมรดก เท่าใดวะหนุ่ย12 ไร่ ตอนแรก จะปลูกยางพารา แล้วใจไม่ปลูกยางพารา ออกปีว่าว่างงี้เบิกหน้าได้ ชวนเมียมานอนปรึกษา น้องจ๋าน้องจ๋าดินนั้นเราปลูกอะไร ความคิดเห็นตรงกันว่าดินเราแปลงนั้น ปลูกไรละหน่อยปลูกผลไม้ คิดแล้วไม่มีทุน แล้วหน่วยได้ทุนจากไหน เขียนโครงการยื่นต่อกต. โอ้เสียงดีนี่ให้ยืมอร่อยนะเด้งกวางคอนเลย เขียนโครงการยื่นต่อกต. ผู้จัดการอ่านแล้วนั่งหัวเราะแล้ว 300,000อนุมัติเงินกู้ พอเราได้เงิน เอง เราเริ่มขุดหลุม ขุดหลุมขุดหลุม ขุดหลุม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 แหม่มขุดคนน้อย เอาต้นไม้หนุ่มๆลงหลุมปลูกโดยเร็วไว จ่ายปุ๋ยจู10 ออก10 ออก10 ออก ยี่ห้อละหน่อยไข่มุกไวกิ้ง ดีจริงๆบำรุงทั้งดอกทั้งต้นทั้งใบ โลกมันหมุนวน ชีวิตคน หมุนเวียน เวลามันผันเปลี่ยน ปีแล้วมันออกดอก ปีแล้วนี่ ไม่ต้องบอกว่าดอกมันดกสักแค่ไหน พอถึงเดือนมิถุนา ผลไม้ทำท่าจะสุก ไอ้เรื่องรถทุกแล้วเลยเท่ง อีจ้างรถไถ ชวนเมียนอนปรึกษาน้องเออ เดือนหน้าผลไม้เราสุก แล้วรถทุก อีจ้างรถไถ เมียว่าพี่นุ้ยเออ อย่าจ้างรถเพื่อน หว่างอีมาหว่างอีไปจากเรือน ไปจ้ามาจ้ามันเสียเวลาไม่ได้กำไร จริงอะแหละ เห็นด้วยภรรยา ทำพรือละนุ้ย ดาวน์โตโยต้า วีโก้รุ่นใหม่ โอ้ ราคาผ่อนเฉียดเฉียดล้าน ปีเดียวต้องหลุด ผลไม้เราดกต้องได้กำไร พอถึงเดือนกรกฎา ผลไม้ที่รอท่ามันก็สุก โอ้ นุ้ยทุกไปขายหลาดไหน ไม่ ขายหลาดแม่ขรี ตีนะไปขายหาดใหญ่ว่าไม่ ส่งหัวอิฐนครศรีว่าไม่ โอ้ แต่ผลไม้สุกทั้งที ไม่เก็บไปขายทำพรือได้กำไร แต่ปีแล้วใครมั่งละได้ขาย พรือละนุ้ย ชุมพรก็สุก สุราษฎร์ก็สุก เมืองคอนก็สุก เมืองตรังก็สุก เมืองลุงก็สุก แม่ขรีก็สุก จันทะขาวก็สุก สุก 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 ทั้ง 14 จังหวัดมันสุกพร้อมกันหมด แล้วเก็บทุกไปขายค่ะ ตรังทุกมาลุง ลุงทุกไปตรัง มานั่งร้องกอดคอ ร้องกันอยู่ที่เขาพลับพลา พรือละนุ้ย ลุงกะโลหา ตรังกะโลหา ไม่รู้พาไปขายไหน พ่อค้าเร่ขึ้นซื้อลูกมังคุดถึงบ้าน โลเท่าใดนุ้ย 3 บาท เล่นไม่เก็บขาย ขึ้นเก็บกับพลัดลงใต้ ขายได้ก็ไม่หลุด ค้าหมดขบไข่ ลองกองสุกจนเต็มดิน กลางคืนกลางคราวบินก็ไม่แว ได้แต่นั่งแลนั่งแล กินไม่หวาดไม่ไหว เงาะโรงเรียนเท่งเออ แต่ละต้นสุกมันเอาผ้าแดงขึ้นคลุม นั่งกลุ้มปวดหัว พรือละนุ้ย โทรไปหาเกลอเตกงรา โครงว่าพรือ บ้านมันก็ขึ้นให้วัวชนกิน เฮ้อไม่ก็ปล่อยให้เล่นดินไม่รู้อีกายใคร หนังสือพิมพ์ลงข้าวมึงแลแต่ข้าวด่วนปลือละหน่วยลังจวนก็ขึ้นมังคุดไปเตปิดด้นตั้งรถที่ปลอหัวลากรถยนต์เพราะคนไม่รู้อีกายไหน8 ปีนั่งน้ำตาคลอปลือละหนุ่ยดอกตอก็ท้อไม่รู้มันขึ้นเท่าใด นี่แหละเตงเตงเตง ไม่ได้ค่ายเลยแล้วค่ายใครเตงค่ายใครมึงนั่นแหละ กังนูกันเต็มไปไหนกันเต็มหมด เนี่ยมึงแหละ นี่จัดนะแล้วก็จุกปลอมกันเม็ดก็โตตึงกันกลางคืนคอย ตั้งลูกหอลูกมังคุดไอ้เหลอนี่ที่ไหนคะมังคุดกูล้างบานตอนนั้นก็โตกัน หน้าศาลค่ะกำลังจะสุกแล้วยังเราเลื่อมเลื่อมแล้วพวกเราก็เลื่อมเลื่อมด้วยแล้วก็จุกให้ปลอมกัน เฉยไม่ใช่ใกล้ใกล้นี่ มึงคิดแลชวนเมียกว่าพี่หนุ่ยเจอรถสักกันจ้างรถเปลี่ยนว่ากี่มาว่ากี่ไป เจอเพื่อเมียมึงกันแชทแลด น้องแชทแลดกูแล้วใจมันแรงจอนตาย จอนตายเพื่อโอ้เวลามันแรงกับกู ไปไหนไปเต้งว่ามาแล้วนุยไปไหนโอ้ออกกลางหนองรถขึ้นหนังก้อนแต่พี่แหละลึงลังไปไหนไปไหนมันเรียกมันนั้นมันแรงซ้ำมัน กินข้าวหนีก็ได้ไปเต้งแกงเลียงกี้ปลากี้ปลาอ๋อแต่แรกกันมันเป็นโดราโอ้ ถึงอันนี้มันรำกรอนต้อยเลยดังเลยเมียควรกรอนต้อยเปลือกก็กับกรอนต้อย ดอกบัวบานอยู่ในจ้าบึงพอน้ำหยอกตึงมันหล่อก้าวหล่อก้าว ปาลาบานตาเบาเบาต่อได้เหลาอีได้จมได้จมนั่นแหละกูติดใจตรงนั้นแหละ อ๋อเราเวลาเตี้ยงกันที่บ้านเมียเวลาด่ากูมันกลับตอนต่อยเนี่ย ถึงมึงกูกระโตกลับแต่กูโจ้ไม่ได้เสยก็กูเปลี่ยนบอกว่าไอ้จอบจักบดมันต่อยไรที่แล้วนุ นึกว่าปัวกูได้คนดีก็แล้วปัวพี่เหมือนมาเหมือนมา ไอ้ไรก็ไม่ทำสักวัน ไอ้ไรก็ไม่ทำสักวันได้แต่นอนทุกเวลาเวลามันด่ากูอันเลย ถึงมึงด่าเปลือสนใจกันนะเรื่องเพื่อนแล้วว่ามึงเหลา กูเพลงบอกแต่กูบ้านเดิมอยู่วัดชัยอ่ะ ได้เพลงบอกอาจารย์จ้อยเจียนเย้ยมาพันเปลือ เมียเอ้ยอย่าว่าให้ปัจจดาเดือดร้อนว่าโอ ว่าเอปัจจดาเดือดร้อนน้องเอ้ยอย่าว่าให้ปัจจดาเดือดร้อนอีต่อยจ้านะจ้าเออเดือดร้อนแต่ผัวได้นอน ก็เพราะมันห่วงตีปัวได้นอน ก็เพราะมันห่วงเธอเป็นเมียหลวงอีกลัวอะไรอย่าแรงไอ้เสียเวลาไอ้จัดมามึงไปมึงไป กูไม่รักกับมึงแล้วเปรตเด้อเห็นพวกเบลอไว้ทำไรทำไรกูไม่ตันเลยว่าไป กูว่าอีต่อยจ้าอยู่ น้าเท่งยืม 500 ดิ โอ้ เวรกรรมมึงแหละ พี่เออ ซื้อรถนะ พี่เอาวีโก้ เอาสีวันเกิดน้องนั่น เมียงว่า เฮ้ เกิดวันไรเมียง วันพุธ เกิดวันพุธ เอาสีไร เขียวหัวเป็ด ได้เขียวหัวเป็ดมาเลย ไม่ต้องดาวน์บาทเดียว ดอกเบี้ย 0% 4 เดือนไม่ได้ผ่อนเลย เดี๋ยว แล้วถึงอันนี้ ไม่มีปัญหา ถึงไม่ผ่อนกันนี่ ซอย บริษัทยึดรถไปแล้ว โอ้ อันนี้ของนี่ก็ไม่ยึด ดูแลเท่งกูตายเลยพี่นุ้ยเออ ครอบครัวเราทำให้ทันสมัย ปีเปลี่ยนปีไปเปลี่ยนปีมา หม้อหุงข้าวก็เปลี่ยนใหม่ ไอ้พันธุ์คุกกับวามมันก็ไม่เอา คุกกับวาม คุกหุงวามอุ่น ถึงเอารุ่นใหม่เป็นหม้อแบบไหน โอ้ ติดหัวดิจิตอลมา ลูกหนึ่ง 19,000 หม้อดาวน์ 4,000 ผ่อนเดือน 900 แต่มันดีพรือ บอกยี่ห้อสารทุกชนิด ที่ลงใส่ไปในหม้อ แต่มันรู้พรือ ไอ้ยา ไอ้ชาติไม่ศึกษาจริง ก็บรรจุข้อมูลในหัวดิจิตอลแล มันรู้แล ใส่สารอะไรมันบอก วันนี้รถจอดตรงเนี้ย ไปจะลูบหัวเขานะ ว่ารถ มันว่ากูเจ็บขึ้นนานๆ แข้งโพน รถเคยแล้วกูจะไปรู้ว่าโบดารามา โบไฮโลโซมา กูเห็นรถมาน้ำ ไปตึงมือลูบ อุ้ยคน ทีหลังอย่าจับนะ ผมเพิ่งล้างมันตอนบ่าย มึงลูบหัวรถเขา เฮ้ ตึงกันหนูจริงช่วยเลยงามดิ ข้าวลุยดิ แต่กูไม่ใช่ลูบไร กูไปเยี่ยวข้างนี่ ตายลุง ถอยอีกนิดเดียวอย่างนี้ จ่องตายโหง รถว่าคนนั่งในรถ อ๋อ เออ จริงนั่นแหละ เออ ก็เหมือนรถนั่นแหละ เออ โอ้ ตา น้าเท่งยืม 500 ดิ โอ้ แล้วไหนมันรู้พรือหนุ่ยสารนั้น ไอ้ยา มือถือมันรู้พรือเป็นล้านเครื่อง ยอดเงินคุณเหลือ 3 บาทแล้วนะคะ มันรู้พรือ เออ นะ เออ กูใส่สารลงไป กูต้องการทดสอบแล เมียว่าหุงแลแต่พี่นุ้ย กูใส่สาร ใส่น้ำ ปิดฝา ต้องทำตามลำดับ ใส่สาร ใส่น้ำ ปิดฝา แล้วกดสวิตช์ ดังกรุงดัง ช่วยตอบรับประตูตอง ข้าวหอมมะลิส้มโอค่ะ มันบอก เออ ถูกไหมหรือไม่ถูก พ่อขา ด้านซ้ายของหม้อมีกรวด 2 เม็ด หยิบออกด้วยสิคะ โอ้ มันรู้ถึงนั้นว่ะ เออ แล้วมันยังถาม สมาชิกในครัวเรือนนี้ชอบทานข้าวสวยหรือข้าวแฉะ ถ้าจะชอบทั้งสวยและแฉะ กดปุ่มหมายเลข 8 อีกครั้งค่ะ ใช่ละ กูก็ไม่รู้ กูก็กดกรุบกับกรุงกรุง ตอบรับ เออ ข้าวที่สุกต่อไปนี้ คุณพ่อขา จะมีสวยซีก แฉะซีกค่ะ หนูจะเริ่มเอียงหม้อ มันเอียงแบบนั้นแหละ ปลาที่น้ำแกง ปลานู่นมันแช่ ปลานี่มันช่วย โอ้ มันรู้ถึงกันนั้นว่า เออ แล้วมึงแล รถ ผอ. ถอยหลังเข้าจอดเอง ไม่ใช่ปักไก่ขับ ทำพรือ ติดเครื่องบรรจุข้อมูลว่าห่างจากโรงจอดเท่าใด โรงจอดกี่เมตร ตั้งล้อหน้าอยู่กี่องศา พอเสร็จกรุยตรง กรุยตรง กรุยตรง มันถอยเองมัน โอ้ หรอยนะ เออ ตาเลยกว้าง มันไปหน้าเลย ตาไปหลัง กรุยตรง กรุยตรง ลูกวัวยืนขวาง กรงตุ้ย กรงตุ้ย ไปหน้าแล้วเลย กรานออกแล้วเหนื่อยกูแล้ว เออ กว้างเรื่องมันก็ต้องถามมั่งหม้ออีแม่ไรโรจะกลัว เอาแล้วมึงเหล่าเนอะ มึงอย่าท้าเรื่องกูตะ กูเชื่อเพน เชื่ออีตายก็ขายลูกเป็ด ไม่ใช่มึงเคยซื้อลูกเป็ดโป้ตั้ง 40 ตัว ไปซื้อกับพรือ แล้วกูถามแล้ว กูว่ากูเอาเป็ดเมีย แล้วมันว่าเมียเหม็ด แล้วเมียเหม็ดก็กูเอา แล้วกูว่าเมียตั้ง 40 เมียมันขายเหม็ดแล้ว แล้วยังแต่โป้ กูต้องการตัวเมียครับ อ๋อ เมียเหม็ดค่ะ หวานเลย เมียเหม็ดตัวเท่าไหร่นี่ ถ้าจะเอาทั้งหมดนี่ตัวละ 10 บาท กูเตื้อมันโตกับของเป็ดโป้ กินกว่าป้า ไอ้ไรวันนั้นๆ ก็ขึ้นบ้านใหม่ มึงเชื่อกับหนมจีนกูตั้งน้อยๆ ลูกเป็ดลงไปว่ายอยู่ในหม้อน้ำแกงหนมจีนก็ได้แล้ว มันตามกูไป โอ้ หนูเด็กไรมาน้อยอยู่นี่ แวะขึ้นนั่งบนหลาได้ลูกบ่าว เคย เขามาบ้านเราถึงให้การต้อนรับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่เห็นเวลามาเลมาเก้ รถนั้นกูตกใจ รถอะไร รถมอเตอร์ไซค์ จะล้อเท่ารถยนต์ ดังเหมือนเสียงจรวด ปรึ้นตึ้งตึ้ง ปรึ้นตึ้งต้องตึ้ง เบิดตึ้งอัน เบิดตึ้งอันโยที่แม่กี้ พอต้องอันโยที่คักแล้วก็มันไปเปลือกันนู้แล้ว อ๋อ เออ